สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 20WEEN ครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคเล็กๆ น้อยๆในการหาเงินเกม Car Parking นะครับผม สำหรับเซิร์ฟไม่โปรนะครับผมเป็นเซิร์ฟแท้นะครับผมก็คือเราเข้ามาในหน้านี้นะครับผมเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็มันจะแจกเงินสำหรับมือใหม่เนาะแบบ เพิ่งหัดเล่นเลยอะพูดง่ายๆ ก็คือเราเพิ่งเริ่มเล่นกดเข้ามาหน้านี้เนี่ย คุณผู้ชมเห็นด้านล่างไหมครับขวามือตรงนี้ครับผมนี่ไอ้ตรง นี้ครับผมสำหรับผู้ที่มี Instagram นะครับผมหรือไม่เราคลิกไปเฉยๆก็ได้ครับผม ไม่จำเป็นต้องไปล็อกอินอะไรเนี่ยกดเข้าไปตรงนี้เลย กดคลิกไปแล้วเราก็กดออก แค่นี้เราก็จะได้เงินมา 5,000 แล้วนะครับ ตรงนี้ ผมก็จะกดออก กดออกไปเลย แล้วผมก็จะเข้ามาในเกมของผม เห็นไหมครับผม ผมก็จะได้เงิน 30,000 บาท เห็นไหมตอนแรกมี 25,000 ใช่ไหมครับสำหรับคนที่เล่นใหม่เนาะแล้วก็อีกหนึ่งวิธี ก็คือทำภารกิจให้ครบครับผม เนี่ยเก็บเวลอย่างเงี้ยไปครับผมเนี่ย เราจะทำภารกิจเนี่ยมีเป้าหมายให้เราไปขับไปเรื่อยๆก็ ไปจนในจุดที่เขา mark ไว้ทำเสร็จเราก็ได้เงินนะครับผม อีกหนึ่งวิธีครับผม วิธีต่อมานะผมก็คือการเล่นกับเพื่อนนะครับผมหรือเล่น สมมุติคุณผู้ชมมี 2 รหัสใช่ไหมครับผมเอาง่ายคุณผู้ชมมีโทรศัพท์ 2 เครื่อง อีกรหัสหนึ่ง คุณผู้ชมเล่นจนมีเงิน 1 ล้าน แต่คุณผู้ชมอยากได้เงิน ให้มาอยู่ในรหัสนี้ คุณผู้ชมก็จะต้องสร้างห้องมาเล่นกันนะครับผมก็คือ สร้างห้องคุณใช้ ID นี้ก็ได้สร้างห้องเล่นกันนะครับผมนะวันนี้ผมสร้างเนาะ เนี่ยพอผมสร้างเสร็จ เข้ามาในห้องกันเสร็จเรียบร้อย ก็จะทำการ ขายรถคันเนี้ยที่ผมเข้าไปในเกมทิ้ง งงไหมครับ สมมติว่าอีกรหัสหนึ่งผมมีเงินอยู่1 ล้านเนาะ ผมก็จะเอาคันเนี้ยที่ผมเนี่ยคันนี้แหละเข้าไปเนี่ย แล้วก็เอาอีกรหัสหนึ่งเข้าด้วยเข้ามาเล่นด้วยกัน แล้วก็ทำการขายรถคันนี้ในราคา1 ล้าน แล้วก็ เสร็จแล้วผมจะทำไงต่อ ผมขายได้1 ล้านใช่ไหมเงินก็จะมาอยู่ที่รหัสนี้ครับผม แล้วอีกเครื่องหนึ่ง ผมก็จะรีครับผมก็จะรีทิ้ง ก็คือไปล้างข้อมูลอีกเครื่องหนึ่งทิ้ง แล้วผมก็ เข้า เล่นเกมใหม่ แล้วคือเริ่มใหม่เริ่ม ID ใหม่ผมก็จะเอารหัสนี้ขายรถเหมือนเดิม คุณผู้ชมงงไหมครับ ผมก็จะเอารหัสนี้ขายรถเหมือนเดิม ขายให้ID ที่รีมาใหม่ เราจะได้มีเงินเพิ่มขึ้นทำงี้ไปเรื่อยๆครับผม แล้วคุณผู้ชมบอกแล้วผมอยากได้รถผมคืนจะทำยังไง สมมติคุณผู้ชมขายไป1 ล้านเนี่ย คุณผู้ชมก็เข้าใหม่แล้วฮะล็อกอินกันใหม่โอเคครับผมแล้วก็สร้างห้องกันใหม่ครั้งหนึ่งคุณผู้ชมก็เอามา ให้อีกรหัสหนึ่งเอามาขายให้คุณกลับคืนในราคา1 บาท อย่างนี้พอเข้าใจไหมครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับผมเราก็จะมาอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็จะเข้าไปที่ทางด่วนของเรานะผมเนี่ยครับป้ายทางด่วนตรงนี้เราก็จะเข้าไปข้างในอย่างนี้นะ เราเข้าไปข้างในนี้เลยพอเราเข้าไปเนี่ย ถ้าจะเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ เราก็ต้องรอรถผ่านครับผม ถ้าเกิดเป็น AI หรือบอทผ่านนะครับผมเราก็จะได้เงิน50 บาทนะครับผมแต่ถ้าเป็น คน ผ่านนะก็คือผู้เล่นทั่วไปที่เล่นออนไลน์ครับผมผ่าน เราก็จะได้ค่ารถในการผ่าน100นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับใครที่ทราบแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นอีก1สูตรนะครับผม แต่รถไม่ค่อยผ่านเลยเนาะช่วงนี้ แล้วก็ต้องรอต่อไปครับผม เมื่อไหร่รถจะผ่านนะทีนี้ ก็รอสักครู่ครับผม มากันหรือยัง เอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็ลองทำตามกันดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผม นี่นะครับรถกำลังผ่านนะครับผมนี่ลองดูนะครับผม เนี่ยจะบวก50 บาทนะผมแต่ถ้าเป็นคนก็จะบวก100 บาทนะผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยๆครับผม สำหรับคนที่ยังไม่ทราบครับผม ส่วนมีอีกหลายเทคนิคครับผมแต่ผมยังไม่ได้ระบุรายละเอียด ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ